ดีค่ะทุกคนวันนี้หนูแหม่มจะพาทุกคนมาทำกับข้าวอีกเช่นเคยนะคะทุกคนมาดูกันว่าหนูแหม่มจะพาทุกคนทำอะไร ตื่นเช้าๆมาวันนี้หนูแหม่มก็จะพาทุกคนมาทำกับข้าวค่ะ วันนี้หนูแหม่มคิดว่าจะทำกับข้าวในเมนูที่ว่า ข้าวไข่อบนะคะ ใส่ผงมาม่าเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องมีไข่ก่อนนะคะทุกคนตอกไข่ลงไปเลย ตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ ทีนี้ใส่ไข่สามฟอง ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นเราจะมาใส่ผงมาม่านะคะ อันนี้เป็นผงมาม่า ทำข้าวไข่อบใส่ผงมาม่า นี่ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็ ใส่ ผงขมิ้นด้วยนะคะ หมดแล้วรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยขมิ้น ทีนี้ตีไข่ให้มัน แตกใส่น้ำลงไปนิดนึง ทำแบบนี้เลย คลุกเคล้าไข่แล้วก็ส่วนผสมให้มันเข้ากันนะคะ หอมกลุ่มเลยนะตอนนี้ ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ เพื่อไม่ให้ ข้าวและไข่มันติดในในกระทะในหม้อเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปอบ อบในเตาแก๊ส เรามาเริ่มวิธีการของเราเลย พอได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาข้าวลงไปคลุกเลยค่ะ ข้าวที่เรากินไม่หมด เราก็เอามาทำได้นะคะ อันนี้คือข้าวที่หุงไว้เมื่อคืนนี้กินไม่หมด เราก็จะเอามาทำ นี่ค่ะ คลุกเคล้าข้าวให้มันเข้ากันนะคะ กับส่วนผสมของเรา ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ข้าวไข่อบ ผงมาม่า หลังจากนั้นพอเราคลุกให้มันเรียบร้อยแล้ว คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเรียบร้อยแล้ว บางคนจะใส่เมนูอย่างอื่นเพิ่มก็ได้นะคะ อาทิเช่น แฮมหมูยอ หรือไม่ก็ พวก อะไรอะ อื่นๆ เนื้อหมูอะไรหมูบดอะไรพวกนี้ได้นะคะ แต่หนูแหม่มมีไข่ก็เลยเอาแค่ไข่ ประมาณนี้ แล้วทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดมกลิ่นดูว่ารสชาติมันได้ที่หรือยังนะคะ เราจะใช้วิธีการสัมผัสโดยการดมกลิ่นว่า มันพอดีหรือยังนะ อันนี้พอดีแล้วค่ะ ไม่เค็ม แล้วก็ ลำกลมกล่อมค่ะ เพราะว่าผงมาม่าหนึ่งซองก็จะเท่ากับประมาณ ประมาณนี้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปอบกัน ไปทุกคนไปอบด้วยกัน มันเข้ากัน ใส่เตาแก๊สด้วยกันค่ะ ไป ตั้งเตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จุดแก๊สเลยนะคะ จุดแก๊สเปิดไฟหรี่นะคะ ไฟอ่อนๆเลยค่ะ เพราะว่าข้าวมันจะได้ไม่ไหม้ เหมือนกับเราอุ่นนะคะ เหมือนกับเราอุ่นกับข้าวหรืออุ่น อะไรต่างๆในไมโครเวฟหรือว่าใน หม้ออบหม้อหุงข้าว หรือ อะไรก็ได้ที่เป็นแบบอบใช้ไฟอ่อนนะคะ ทีนี้ เราก็จะมาปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้แบบนี้ นะคะ ก็จะได้เป็นข้าวอบไข่ ใส่ ผงมาม่านะคะทุกคนนี่ได้แล้ว เดี๋ยวทีนี้เราก็รออีกประมาณ สักสิบห้านาที นี่วิธีการทำก็จะทำง่ายๆค่ะ หนูแหม่มใช้เป็นเตาแก๊สนะคะทุกคน เพราะว่าไม่ได้มี หม้ออบนะ เพราะว่าทำหม้ออบมันเปลืองไฟ แล้วก็ใช้ ไฟแก๊สเลย เพราะว่าเรามีไฟแก๊ส สามารถใช้เป็นวิธีนี้ได้นะคะทุกคน หม้ออบแบบบ้านๆ <laughs> ทำกับข้าวกินแบบบ้านๆค่ะทุกคน แล้วก็อบไปเรื่อยๆ ใช้ไฟอ่อนแบบนี้นะคะทุกคน มันก็จะทำงานของมัน จนกว่ามันจะสุกนะคะ ก็ประมาณ สิบห้านาทีก็สามารถกินได้แล้ว ก็เหมือนกับที่เราหุงข้าวอะค่ะ เหมือนกับที่เราหุงข้าวทุกอย่างเลย แต่ว่าอันนี้เราใช้วิธีการอบข้าวอะค่ะ เพราะว่าข้าวของเรามันสุกแล้ว เหลือแค่ให้ไข่กับข้าวมันเซตตัวเข้าหากัน มันก็เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการในการทำข้าวอบไข่ เรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวอีกสักครู่เรามารอดูว่ามันจะสุกแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนรอชมนะคะ ว้าว หอมมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าวอบไข่ของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อย งั้นเราปิดแก๊สเลยจ้า ปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ก็จะได้ข้าวอบไข่ใส่ผงมาม่าแบบหอมๆเลยค่ะทุกคน หน้าตาก็จะประมาณนี้ ข้างล่างมันก็จะออก ไหม้นิดนึง <laughs> ข้างล่างก็ออกไหม้นิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้ไหม้มาก นี่ เดี๋ยวหนูแหม่มจะตักให้ทุกคนดูชัดๆ เห็นไหม หน้าตาน่ากินมากๆ หอมมากๆเลยนะตอนนี้ หอมกลิ่นผงมาม่าค่ะทุกคน ไป เราไปตักเสิร์ฟกินด้วยกันค่ะ